โอเคสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้นะฮะเราอยู่กับเจ้า Incredibox Sprunki เหมือนเดิมนะฮะ แต่ว่าเจ้าเวอร์ชันนี้นะครับ เป็นเวอร์ชันที่ใหม่มากๆนะฮะ เพิ่งอัปเดตเนี่ยมาประมาณ สิบหก ชั่วโมงเท่านั้นนะครับ และบอกเลยว่าเพลงเนี่ยดุเดือดและเลือดพล่านแน่นอนเลยครับ วันนี้เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ซึ่งบอกไว้เลยว่าด้านด้านเนี่ยโอ้ <laughs> นี่อะไรเนี่ย แล้วเพลงอย่างเดือดท่านผู้ชม ไปลุยกันเลยดีกว่าครับเดือดขนาดนี้ อย่าลืมนะครับ กดไลค์และ subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยแล้วกันนะครับท่านผู้ชม ไปครับแหมไง Sprunki <laughs> แกจะเดือดไปไหนเจ้า Sprunki อืม ข้างบนเนี่ยมีล็อกด้วย รู้สึกว่าน่าจะมี Easter egg นะครับ ซึ่งอ่ะเดี๋ยวค่อยไปหากันนะครับว่าต้องทำยัง อะไร <laughs> อะไร เรา เราไม่รู้ เราจะไปรู้ได้ไงเขาให้เมื่อกี้เหมือนให้พิมพ์ด้วยนะครับ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือ Easter egg เนี่ยเขาคืออะไรนี่ไง เราพิมพ์ว่าอะไรดีอ่ะผมรู้แล้วครับ ผมรู้แล้ว <laughs> ไฮ Sprunki อืม ถูกก็แย่แล้วครับ <laughs> อ่ะวันนี้เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า เราแนะนำหรือยังครับว่านี่คือ mod อะไรอ่ะอีกสักรอบแล้วกัน Incredibox Sprunki ซึ่ง สิบหก ชั่วโมงก่อนนะครับ ที่อัปเดตมานะฮะ Pyramixed เจ้า เวอร์ชันนี้นะครับ original เรียบร้อยนะฮะ ในเว็บ Korea นะครับท่านผู้ชมอย่าลืมเล่นของแท้ด้วยนะครับอ่ะแต่ว่าก่อนที่เราจะไปกันนะครับ วันนี้วันปีใหม่นะฮะ ขอให้ทุกคนนะครับมีความสุขเยอะๆนะครับ แล้วก็ปีหน้าเนี่ย ขอให้เป็นปีที่สดใสทั้งปีแล้วก็ทั้งสิ่งที่ต้องการสิ่งที่ขอพรหรือว่าอยากจะเป็นอะไรเนี่ยขอให้ทุกอย่างราบรื่นนะครับ
หนึ่งเซงหงสังวงทรง บุญทรงวงสังวิงใส
ขอให้ทุกคนมีความสุขเยอะๆในปีหน้านะฮะ
สองหนึ่งสองหนึ่งเซงเซงเซงหนึ่งสามเซงลงเซงใน
อ่าประมาณนี้แล้วกันนะครับอวยพรกันไป และอีกนิดนึงนะครับร้านบิวพากรนะครับนี่คือร้านสปอนเซอร์สุดบิ๊กเบิ้มของเราในช่องนี้นะครับลิงก์ด้านล่างนะครับ
สำลงเชงสำลงเชงเซมนั่งคมสำเนียง สำนำคา จริงคำชางการสำ
map Roblox item ต่างๆมีเพียบเลยนะครับ
ดาคำนางเฮ
ลองไปเดินดูได้และก็ขอบคุณมากเลยนะครับที่ทุกคนเดินทางมาถึงวันนี้นะครับ
สำลงเชงสำลงเชงเซมนั่งคมสำเนียง
ปีนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขเยอะๆครับไปเดี๋ยวเราไปลุยเลยดีกว่า
สำนำคาจริงคำชางการสำดาคำนางเฮ
ตอนแรกเลยดีกว่าโอเรนซ์มาดูหน่อยสิว่าเสียงเขาจะไพเราะแค่ไหน <laughs> ดูการเข้ามาครับ เด้งๆด้วยนะเมื่อกี้อุ้ย อ่ะ ยังคงเป็นเสียงกลองในรูปแบบที่เรียกได้ว่าเป็นกลองที่ ค่อนข้างที่จะทุ้ม เป็นกลองประเภท เหมือนกลองไฟฟ้าครับ อือหืออันนี้ไม่ใช่กลองไฟฟ้า แต่จริงกลองไฟฟ้าเนี่ยคือเขาใช้สายฟ้าเขาใช้ไฟฟ้าของการในการเสียบกับปลั๊กใช่ไหมท่านผู้ชมเราสามารถเปลี่ยนเสียงได้นะฮะซึ่งผมเนี่ยเคยเล่นนะครับเสียงประมาณนี้เลยครับน่าจะกลายเป็นกลองไฟฟ้านะครับโอ้แปลกใหม่ดี <laughs> อ่ะ ชิงฉับ มาใส่เข้ามาหน่อยครับ โอ้ โอ้ดูจังหวะครับ <laughs> อือหือ อืมการเคาะแบบ เป็นเขาเรียกว่า half note ครับเป็นเคาะแบบทีๆแต่จังหวะยังครบอยู่ robot เข้ามาหน่อยน่ารักชะมัดเลยแก <laughs> หน้าตาแกทำไมมัน มีลูกตาด้วย อ่าอ่าฮะเป็นตัวเสริมจังหวะของกองนั่นเองนะครับเจ้าหุ่นยนต์ robot นะฮะไปเถาวัน เขย่า shake shake แบบเม็กซิโกเดี๋ยวรู้แบบนี้นะครับเป็นแบบไหนขอญาตฟังหน่อยรักกัน เป็นการเขย่าที่เรียกได้ว่าเป็นของเม็กซิโกที่เรียกรูปว่า จังหวะที่แปลกขึ้นนิดหนึ่งแล้วก็เปลี่ยนโอ้ <laughs> เจ้าเกรนะครับดูเบสฮะ อือหือ เมโลดี้เบสด้วยนะครับ ปอกปอกแป๊กแป๊กเสริมจังหวะเข้ามาครับสามตัวนี้ก่อน โอ้ อ่ะแล้วไม่ขยับเลยครับ <laughs> เจ้าปอกปอกแป๊กแป๊กเข้ามาปุ๊บเกนิ่งเลย อ่าขยับแล้ว อือหือ อย่าลองรวมกันหน่อยครับเจ็ดตัวนี้เป็นไง โอ้รู้สึกว่าเขาใส่ได้เจ็ดตัวด้วยเหรอปกเก้าตัวสิปกติเขาใส่แค่ได้แค่เจ็ดตัวนะครับ <laughs> คือปกปกติเนี่ยปอกปอกแป๊กแป๊กเสร็จเราต้องรีตัวละครเลยนะครับเพราะว่ามันเต็มแล้วโอ้ชั้นนี้ใส่ได้เยอะมากอ่ะดีเลยนะครับเป็นข้อดีของเราในการ mix เพลงนะฮะมีมิติใหม่ๆเข้ามาในการที่จะ mix เพลงมากขึ้น robot เข้ามาหน่อยกับกรีดการ์ดแมนอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าแต่ละตัวจะเป็นรูปแบบยังไงตัวนี้น่าจะเป็นเมโลดี้ โอ้ อืมมีความ hyper ครับ เออเขาเรียกว่าเมโลดี้เนี่ยโน้ตเดิมไม่เดิมครับ <laughs> เมื่อกี้โน้ต hyper มาก อืมกดเบสลงครับ two three โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> พี่ อย่าเงียบสิ เฮ้ย โอ้ย <laughs> มีเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับมีปอกปอกแปกปอกปอกแป้งปอกปอกแปกดีมาก เอาออกเหมือนเดิมเลย <laughs> เจ้าหมีฟ้าขมานสกายอายุสิบสี่ขอฟังหน่อย เหมือนเดิมครับเป็นเมโลดี้ที่เรียกได้ว่าเป็นเสียงค่อนข้างที่จะ เขาเรียกว่า high note high note เสียงสูงนั่นเองนะครับ อือหือ อือหือโอ้ยยังดีเหมือนเดิม one two รวมกันหน่อยสิ โอ้ย สุดยอดครับ เดือดครับ ไปเซตต่อไปเซตข้างล่างเจ้าตัวอาทิตย์มาครับตัวอาทิตย์เป็น <laughs> <laughs> ดูการเลื่อนลงแป๊บนึงขออีกรอบขออีกรอบ <laughs> น่ารักดีน่ารักดี โอ้ โอ้ยมียิ้มดูโอ้โหโรคจิตมากเมื่อกี้ อุ้ย มีเขาเรียกว่า เออโซโล่ด้วยนะโซโล่เปียโนตอนท้ายนะครับ อุ้ยมีคอร์ดโอ้โห สเต็ปครบจริงๆครับตัวนี้เจ้าม่วง คู่กันหน่อยครับ โอ้ <laughs> เป็นกิริยาเขาเรียกว่าเป็นเมโลดี้เสริมอีกแล้วครับชอบมากนะตัวม่วงไม่ว่าจะเวอร์ชันปกติ original หรือเวอร์ชันอื่นๆเนี่ยชอบมาก อือหือ โอ้โห โอ้โหดูความแน่นอุ้ยเพลงดีมากครับเวอร์ชันนี้เพลงดีมากๆทำไมผมต้องใส่เว้นวรรคกันด้วย <laughs> ไม่รู้ครับนายอำเภอ ไซมอน อ่ะ อือหือ เมโลดี้เหมือนเดิมนะครับแต่เวอร์ชันแบบเหมือนมีความหุ่นยนต์มากขึ้นนะครับ มาเจ้านายอำเภอมาหน่อยสิรูปแบบเขาจะเป็นยังไงนายอำเภอเวอร์ชันนี้ อือหือ เป็นเสียงผิวปากเหมือนเดิมนะครับแต่รูปแบบที่เรียกได้ว่า เมโลดี้เปลี่ยนแล้วเดี๋ยวเสียงไซมอนแกมาได้ไงเอาออกไป <laughs> ไซมอนออกไปก็ไม่ได้ด้วยอะไรเนี่ย อ่าไหนๆก็เสียงอยู่ๆเข้ามาเองไม่เป็นไรนะครับ เรามาใส่ต่อ รู้สึกว่าเขายังบั๊กนะครับเจ้าแอนิเมชันนะฮะไม่ขยับแล้ว <laughs> รวม แปลกๆนะครับ <laughs> มาใส่แวนด้ามาหน่อยสิ โอ้โอ้ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> เมื่อกี้เสียงอะไร <laughs> ใครที่อยู่ตรงนี้เนี่ยจะได้ยินเสียงตอนทิ้งด้วยนะเนี่ย อะไรเนี่ย อุ้ยเขาหน้าแปลกๆหรือเปล่าตอนทิ้งเมื่อกี้เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเราลองใส่รัวๆดูก่อนเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น เนี่ยรู้สึกเนี่ยเนี่ยเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยว Easter egg โหเดี๋ยวมันมีหน้าน่ากลัวครับท่านผู้ชม เฮ้ยเลิกเอก่อนได้ไหมปิดก่อนอ่ะเมื่อกี้นี่เนี่ยมี Easter egg <laughs> ตรงนี้น่ากลัวมากตรงนี้น่ากลัวมากอย่าไปยุ่งอย่าไปยุ่งนี้เมื่อกี้มันมีหน้าดำๆจริงๆท่านผู้ชมใครที่ไม่เห็นนะครับก็กลับไปดูกันได้นะเมื่อกี้ What is that bro น่ากลัวมากครับมาเรามา <laughs> เปลี่ยนเรื่องคุยดีกว่าโอ้ตกใจหมดเลยเมื่อกี้เจ้าผิงไหนฟังดูหน่อยสิ โอ้ ทำไมเจ้าพิงตัวนี้รู้สึกให้ feel แบบ เหมือนบูชาอะไรสักอย่างมากกว่าท่านผู้ชม เป็นการประสานเสียงที่เรียกได้ว่ามีความ dark นะและบูชาอะไรสักอย่างน่ากลัวแฮะ <laughs> ตัวนี้ก็ไปอยู่คนไปอยู่กันพวกเดียวกันเลยเนี่ย เป็นแบบเหมือนเป็นคอร์ดท่านผู้ชมแต่ว่าเหมือนบูชาอะไรสักอย่างนะฮะเพราะว่าเหมือนมีการประสานเสียงแต่ว่าคุณคนนี้ไม่ได้ประสานเสียงเป็นเสียงเดี่ยวไม่เหมือนตัวนี้ครับประสานเสียง ขออนุญาตใส่ดูก่อนนะครับแถวล่างทั้งหมดเลยนะฮะว่าจะเป็นยังไง ไป one two three let's go ประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับเวอร์ชั่นที่เรียกได้ว่าสดใสไปเดี๋ยวเราไปดูเจ้า dark กันนะครับเจ้า Black ว่าจะเป็นยังไงโอ้ย Black ขยับเดี๋ยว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  เฮ้ย Black ทำไมไม่เปลี่ยน phase Black ทำไมไม่เปลี่ยน phase มี jump scare เหรอ Black <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวมันมี jump scare แน่ครับท่านผู้ชมระวังระวัง โอ้โห เดี๋ยวผมขึ้นเตือนให้โอ้โหคนน่ากลัวมาก <laughs> Black โอ้โหพุ่งมาขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้ยหัวใจจะวายตายอย่าไม่ไม่กล้าไม่กล้าใส่ <laughs> เดี๋ยวไว้ท้ายคลิปเดี๋ยวเดี๋ยวไว้ท้ายคลิปตอนนี้ไม่กล้าใส่อีตี้ข้างบนเนี่ยเดี๋ยวค่อยหากันนะครับ โอ้ยตกใจหมดพี่ตาย <laughs> ใครไม่ตกใจบ้างเดี๋ยวขึ้นคำเตือนให้เผื่อเด็กอายุสิบขวบตอนนี้หัวใจกำลังช็อกอยู่ นะครับเพราะฉะนั้นปิดตาได้นะครับตอนที่ผมขึ้นคำเตือน เออผมบอกตอนนี้ก็คงจะไม่ทันแล้วแหละ <laughs> เดี๋ยวขึ้นคำเตือนให้ไปเอาเล่นมาต่อ โอ้ โอ้เวอร์ชัน โอ้ เวอร์ชันนี้ ไม่มีแม้แต่ซี่โครงหรือหัวใจไม่มีเครื่องในอะไรทั้งสิ้นไม่น่าจะรอดหน้าตาไม่มีความสดใสไม่มีชีวิตนะครับตัวนี้ตาย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลดโอ้ กาม ลูกกระตาก็หลุดเวอร์ชันนี้ไม่โดนแขวนคอยต่อไปแต่ความ dark เนี่ยรู้สึกว่าให้ไปเลยเต็มสิบเพราะว่าสองตัวนี้ไม่น่าจะมีชีวิตรอดเพราะว่าดูแต่ละตัวไม่ขยับอีกแล้ว โอ้มันเกิดอะไรขึ้นเจ้า Black เวอร์ชันนี้มันบ้าขนาดไหนเนี่ย ตัวนี้คล้ายเดิมแต่รู้สึกว่าตาขวาไม่มีตาดำอยู่ข้างในน่าจะตายไม่ดีแน่นอนสลับเจ้าชิงชาบนี่มันเกิดอะไรขึ้น โอ้ โอ้โหดูการแบบตีกลองแบบเดือดจัด เดือดสุดเดือดสุด โอ้ เจ้า ปอกปอกแป๊กแป๊ก พี่ตาหลุดเลย รู้สึกว่าเจ้าไซมอนเนี่ยกัดหัวแต่ไม่ได้กินลูกตาเข้าไปด้วย ตาย ยังไงก็ไม่น่ารอดนะครับ ตายไม่ดีสักคนอีกแล้วครับ เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น <laughs> ดูการเขย่า โอ้ดูการเคาะ ใส่ใส่ อู้ไอตัวนี้ โอ้ ตัวนี้ชอบมากเดี๋ยวนะ one two one two one two three let's go ตัวนี้ก็กรีดการ์ดเบาๆครับไม่ได้ดังเลยนะถือว่าชอบมาก <laughs> กรีดการ์ดนี่เป็นกรีดการ์ดเวอร์ชันแรกที่ผม ชอบนะเนี่ย โอ้ดู ความเดือดของเมโลดี้ท่านผู้ชม โอ้ โอ้สกาย โอ้ <laughs> มีความคล้ายคลึงเดิมแต่ความรู้สึกของเมโลดี้เปลี่ยนไป รู้สึกว่าทำนองเพลงทุกอย่างนะครับแปลกขึ้นและก็รู้สึกว่า dark ลงมากดูเหมือนจะสดใสแต่ก็ไม่เลยสักนิดรวม <laughs> ทุกตัวเนี่ยรู้สึกว่ายังจะคงยังมี bug ในการขยับนะครับเพราะว่าเนี่ยเห็นไหมเหมือนมันไม่ขยับเลยสักตัวนะครับ จริงๆมันมีแอนิเมชันแน่นอนนะครับแต่ว่ารู้สึกว่ายัง bug อยู่เดี๋ยวถ้าหาย bug แล้วก็เออเออเดี๋ยวอีเต้ข้าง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 บนเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่าคลิปหน้าแล้วกันนะครับ มากลุ่มแรกเซตแรกก็ประมาณนี้แล้วกันไปเราไปลุยกันต่อในเซตล่างดวงอาทิตย์ โอ้ โอ้ <laughs> ผมขออนุญาตใส่ตัวเดิมสองตัวนะชอบมากตัวนี้สกายกับเจ้าหุ่นยนต์ โอ้ โอ้ <laughs> ดูความเดือดทั้งเมโลดี้และคอร์ด perfect มากเจ้าม่วง ไม่มีเสียงไม่สิเขามีเสียงแน่นอนครับ น่าจะเป็นเมโลดี้เสริมเหมือนเดิมนะฮะฟัง โอ้ไม่ใช่ โอ้ ไม่ใช่เมโลดี้อีกต่อไปในเวอร์ชันนี้มีความเป็นคอร์ดของเปียโนไม่ใช่สิเหมือนทรัมเป็ตมากกว่าเป็นคอร์ดของทรัมเป็ตนะครับหรือว่าเครื่องเป่านั่นเอง เป็น something เกี่ยวกับเครื่องเป่านะฮะแต่ว่าผมจำไม่ได้เนาะว่าเครื่องอะไรเสียงมันแปลกๆดีเนาะงั้นเดี๋ยวเราไปดูเจ้า ต้นไม้ต่อโอ้ โห โอ้ ใบไม้ หน้าตาเหลวไปหมดแล้วครับ ไซมอนโอ้ โอ้ พี่ดูดม้ามาใช่ไหม เดือดมาก <laughs> เนื้อเพลงมา ไม่มา no และสิทธิ์ก็คือยังทำไม่เสร็จนั่นเอง <laughs> ใช่ไหมยังทำไม่เสร็จครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราฟังอ่าใช่ครับ <laughs> ยังทำไม่เสร็จครับอ่าเดี๋ยวไว้คลิปหน้านะครับรวมกับเจ้าสองตัวนี้ด้วยนะครับเขาเพิ่งทำเสร็จสดๆร้อนๆนะฮะก็เลยอาจจะยังมีบางอันที่แบบยังไม่สมบูรณ์มากแวนด้า เสียงแปลกๆมากอันนี้คือเครื่องดนตรีอะไรเนี่ยไม่มันไม่มีเครื่องดนตรีแบบนี้แน่ ทำมาจากคอมเลยครับอันนี้ เสียงแปลกมาก <laughs> อืมคอมพิวเตอร์เก็บไว้ก่อน นะเจ้าพิง เจ้าพิงอ่าเดี๋ยวดวงอาทิตย์ออกหน่อยแล้วกัน โอ้เดี๋ยวเจ้าแบ็ค <laughs> เจ้าแบ็คผมไม่กล้าใส่อ่ะ เจ้าประสานเสียงทุกคนทุกคนผมหมายถึงคุณดูทุกคนพร้อมยังวันทูใส่นะครับ เอ๊ะไม่เห็นมีอะไรเลย ทุกคนมัน jump scare แล้วเหรอ โอ้โอ้มีแล้วครับมีแล้วครับมีแล้วครับโอเคเอาออกเอาออกเอาออกโอเคโอเค <laughs> โทษทีท่านผู้ชมกลัว jump scare มากๆอ่ะเราขอใส่ประมาณนี้แล้วกันนะครับไปเราไปรวมกันหน่อยนะครับสลับเส้นสุดท้าย ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเจ้าเวอร์ชันนี้นะครับ Sprunki Incredibox นะครับ Pyramixed ใช่ไหมถ้าผมพูดผิดยังไงขอโทษด้วยนะครับแล้วก็ถ้ามีอัปเดตอะไรเพิ่มเติมเข้ามาเดี๋ยวผมจะกลับมาอีกรอบนึงนะครับพร้อมกับ Easter egg นะฮะคลิปนี้ประมาณนี้ครับเอาไว้เจอใหม่คลิปหน้าครับขอให้ทุกคนนะครับกินข้าวเย็นให้อร่อยกับครอบครัวในวันปีใหม่ที่แสนสุขหรือเปล่า ใช่แสนสุขอยู่แล้ว <laughs> ล้อเล่นแสนสุขไม่ไม่ไม่ปล่อยความ dark และขอให้ทุกคนมีความสุขเยอะๆครับปีใหม่รักทุกคนมากขอบคุณที่ผ่านกันมานะครับความ dark มีเอ่อให้ผมเล่นคนเดียวก็พอนะครับเจอกันครับ see you ผม